นี่ครับคำว่าปลาเล็กกวนจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม
ชั่วโมงแล้วครับแกะ
เป็นชั่วโมงอ่ะแกะ แหยงครับผม โอ้โห แจ๋ว <laughs> ตอนนี้นะครับปรมาจารย์ก็กำลังคิดค้นหาวิธีนะครับ ที่จะทำให้ ปลาเล็ก ไม่กวนนะครับผมทำให้เหยื่ออยู่ดูอยู่ได้นานที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผม
สวยเลย
ใส่ป๊อกใส่ป๊อก ไปแล้วครับผม เรียบร้อย อยู่ อยู่ โดดเลยเว้ย นะพี่น้องได้ผลนะครับผมได้ตัวจริงครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับผม แก้ปัญหานะครับก็คือมันเคี่ยวนะครับ แล้วก็ เหยื่อหมดไวนะครับ เราก็ต้องเกี่ยวเหยื่อชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็บวก ไส้ปลาทูอกไก่บวกเข้าไปเลยครับผม ได้เรื่องครับไว้ไว้ใช้เวลาเลยครับเนี่ยไอ้ตะกั่วลูกลิงครับ
อันนี้ช่วยช่วยพยุงตอนที่ปลายกเหยื่อ ยกเหยื่อเนี้ย
อืม
มันจะมีตัวนี้ช่วยช่วยถ่วงให้ให้ตัวเบ็ด ให้สายให้ให้
นี่ครับ ปลาปากกินไส้ปลาทูนะพี่น้องครับ
เป็นยังไง ต้องมีรายละเอียดให้เขา
ใช่
เพราะถ้าไม่มีรายละเอียดให้เขาปุ๊บเนี่ย ไม่จบ อย่างเงี้ยเบอร์เดียวกันเนี่ยอันเนี้ยตัวใหม่เพราะอะไรผมถึงใช้ ตอนนี้ถึงต้องใช้แปดแปดสิบ
อู้ อืม ตัวคู่เลยเหรอแล้วเวลาเกี่ยวครับ
ก็เกี่ยวถ้าจะเกี่ยวซ้ายประตูก็เกี่ยวซ้ายขวาเหมือนกันปกติ
อ๋อ
แต่พอเวลามันลงน้ำเนี่ย พอเวลาปลาขย้ำอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ปลาอมไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือมันจะไม่กว้าง แต่พอเราวัดอ่ะ ปึ๋ง
ตัวไหนตัวนั้น
ไม่ว่าจะไปซ้ายหรือขวา
คือวัดนี่ตัวไหนตัวนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องส่งไกล
ไม่ก็อะไรก็ไหลปุ๊บเราก็ลุกขึ้นยืนแล้วเราก็จับ ปิดหน้าลอกแล้วเราก็ รอได้เลย
ไส้ปลาโอเนี่ยเลย
ใส่ อันนี้เซปะโอ
ปลาโอมันกินไหม
กินหมดแล้วครับ ก็ได้ เดี๋ยวน้ำก็หอบไปน้ำมานี่น้ำข้างล่างไหลลง น้ำข้างใต้ไหลออก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหวานนะเดี๋ยวผมขอไปถ่ายก่อน นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มาตกชะโดนะครับผมเพิ่งเตรียมของเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดู <laughs> น้าเขา หว่านแหครับคือปลามันปลาเล็กมันกวนนะครับพี่น้อง น้าเขาก็เลยจะหว่าน ปลาเล็กนะครับผมคือตกอกไก่แป๊บเดียวหมดนะมาถูกวันที่หมายเลยผมมาถูก เอ่อวันปลาเล็กกวนนะครับ เดี๋ยวจะดูน้าครับน้าก็จะหว่านแหนะครับผม ต้องเก็บเบ็ดแล้วนะครับ <laughs> เอาแหมาด้วย ปลาเล็กมันกวนนะครับพี่น้อง เฮ้ <laughs> น้าลองหวานดูจะได้ปะ ปลาเล็กพวกปลากระแยงนะครับเดี๋ยวมาดูครับ เนี่ย เมื่อกี้น้าก็ตกเบ็ดอยู่ตรงนี้นะแต่เก็บขึ้นไปแล้วครับ ครับ น้าก็ตกอยู่ประจำนะครับผมตรงนี้ ปรมาจารย์นะครับผม โดนไหม ผมก็ยังไม่ลงเบ็ดเลยนะสองจิตสองใจอยู่ ปลาเล็กกวนนะครับผม นี่มาดูครับคำว่าปลาเล็กกวนเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม คำว่าปลาเล็กกวนครับนี่นะครับผม โอ้โหดูครับนี่ครับนี่พี่น้องดูครับ ไอ้แยง โอ้โห นี่ครับคำว่าปลาเล็กกวนจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผม
ชั่วโมงนะครับแกะ
เป็นชั่วโมงอ่ะแกะ ไอ้แยงครับผม โอ้โห แจ๋ว
มันติดปลายไม้ผมก็ลงไปเอาแม่มเลยปล่อยปล่อยไว้สิบนาที
ปล่อยมันตายก่อนนะ
ปล่อยสิบนาทีดูมันขึ้นน้ำไม่เป็นไงพอมันจะเข้าตอใหญ่เราเราดึงไว้ไม่เข้ารู้แล้วว่ามันพันตอเล็กละพันกิ่งเล็ก พันกิ่งเล็กเย็บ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 แล้วก็ปล่อยหย่อนนิดนึง มันก็พอมันไปได้หน่อยปุ๊บเราก็ตึงไว้พอตึงปุ๊บมันก็หมุนกลับพอหมุนกลับปุ๊บก็พันกิ่งเล็กดีกว่าพันกอใหญ่เพราะพันตอใหญ่ปุ๊บไม่ให้ตัวมันขาดแน่ พอพันกอเล็ก มันก็ยืดไปยืดมายืดไปยืดมานึบนึบนึบอยู่แล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็นั่ง
ตอนนี้นะครับปรมาจารย์ก็กำลังคิดค้นหาวิธีนะครับ ที่จะทำให้ ปลาเล็ก ไม่กวนนะครับผมทำให้เหยื่ออยู่ดูอยู่ได้นานที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้คือ ลงไปแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่คือปรมาจารย์นะครับผม มีใส่เหงือกด้วยนะครับ
ลดการลดการ ลดการถูก แทะครับผมปิดมันหน่อย
<laughs> กินไปสองทีโอ้ย เขี้ยวจัดเลย
ปลาน้อยเขี้ยวมาก
แหเลยดีกว่า <laughs> ปั่นปลาเล็ก
<laughs>
หาออกแล้วครับผม เรียบร้อย
ไม่ได้แดก
อ้าว เป็นไปได้โอ้โห โคตรเขี้ยวครับพี่น้องครับ ขนาดปรมาจารย์ยังยังวืดเลยอะ
ลากแล้ว
ฮะ
ใช้ได้ถ้าวิธีนี้ใช้ได้
ใช่ไหม
โพก คือใช้วิธีแซนด์วิชอ่ะ คือให้มันอยู่นานแต่ต้องมีไก่เหน็บไปอ่ะ
เนาะ โหขนาดปรมาจารย์ยังวืดเลย ทำไมทำไม
ถ้าอย่างเงี้ยไม่โดนปากอ่ะเดี๋ยวก็เอา
มันมันต้องแบบ เหรอ
เดี๋ยวก็มาเอาอีก ถ้าไม่โดนปากเดี๋ยวก็มาเอาอีก หาบทสรุปให้เจอว่ามัน มันต้องใช้วิธีไหนครับ
เหรอ
ถึงจะสู้ปลาเล็กได้
วันนี้เรา เราเจองานยากมากเลยวันนี้เนาะ
งานยากงานยากจริงงานยาก
งาน งานงอกมากเลย อ่าครับผมพี่น้องครับตอนนี้นะครับคือการแก้เกมนะครับผมนี่ครับ นาเขาจะใช้เป็นแบบทั้งไส้ปลาทูทั้งอกไก่นะครับ ตะขอเบ็ดสองตะขอนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับ ตะขอหนึ่งไส้ปลาทูนะครับตะขอหนึ่งเป็น อกไก่นะครับก็คือทำให้เหยื่ออยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าปลาเล็กมันกวนนะครับตอนนี้ นี่ครับผม นี่แล้วก็ตัดไอ้ตรงที่มันแข็งๆออกนะครับ นี่ ติดเหงือกเข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับผม แจ๋ว แต่วันนี้เจองานยากครับผม
ไอ้บ่อลูกเนี้ยบ่อที่เข้ามาตรงไอ้บ่อลูกสี่เหลี่ยมที่มีบัวขึ้นหัวหัวลูกลูกลึกอ่ะ
ครับ
ไอ้ลูกนั้นอ่ะ กินปลาแร่
แต่เขาบอกจะโดเยอะมากเลยนะ
เออผมตีมันแล้วผมมาลองตั้งแต่ปีแรกๆแล้ว ใช้ปลาแร่หาง่ายกว่าไก่เลยหาง่ายกว่า ไส้ปลาทู สู้ไม่ไหว ปลาขยงเยอะ สวยเลย แล้ว
โอ้ไม่ขึ้นน้ำเลย เดี๋ยวพันกันเอาไว้ก่อน โอ้ใส่ป๊อกใส่ป๊อก โอ้ มาแล้ว ตัวนี้กลืนอ่ะ กลืนเลย จัดไปครับผม จอด ผมไปนะครับ เรียบร้อยอยู่ อยู่ โดดเลยเว้ย เรียบร้อยครับมาแล้วครับ โอ้โหกว่าจะโดนได้ ไอ้ยะ ไอ้ยะโอ้โหใสสวย แจ๋ว ไซส์ไซส์ไล่ๆกันไซส์ประมาณโล ประมาณนี้ครับ ยอด นะครับพี่น้องได้ผลนะครับผมได้ตัวจริงนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับผม แก้ปัญหานะครับก็คือมันเคี่ยวนะครับแล้วก็ เหยื่อหมดไวนะครับเราก็ต้องเกี่ยวเหยื่อชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็บวก ไส้ปลาทูอกไก่บวกเข้าไปเลยครับผม ได้เรื่องครับ ขอเบ็ดสองขอนะพี่น้อง <laughs> เบอร์สิบหกครับผม โหติดไม่มีออก งานนี้ต้องปลดอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ปลดครับ ปลดอย่างเดียวครับ ติดข้างนอก มัน
อือนี่ครับผม ยอดครับ ให้เขาฟังหน่อยนี่นี่ครับดูครับนี่ครับวิธีของน้าเขานะครับที่เขาตกประจำนะครับผม ขอเบ็ดจะสองตะขอนะครับดูนะครับจะมีตะกั่วนี่นะครับ เนี่ยตะกั่วลูกเล็กนะครับเนี่ยพยุงเหยื่อนะครับ เนี่ยตะขอเบ็ดจะสองขอนะติดกิฟ อ่าสลิงอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
แปดสิบครับ
แปดสิบนะครับสลิง
แปดสิบมันจะเส้นใหญ่แล้วก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยหยิกไม่ค่อยไม่ค่อยงอครับ อย่างน้อยก็ได้สามสี่ครั้งครับ
นี่ครับผม
สามสี่ตัว
นี่ครับผม นี่ครับ
เพราะถ้าเส้นเล็กถ้าถ้าต่ำกว่าแปดสิบไปหกสิบ
อันนี้อันนี้คือเราเอาไว้ไว้ใช้เวลาอะไรครับเนี่ยไอ้ตะกั่วลูกเล็กนี่ครับ
อันนี้ช่วยช่วยพยุงตอนที่ปลายกเหยื่อ ยกเหยื่อเนี้ย มันจะมีตัวนี้ช่วยช่วยถ่วงให้ให้ตัวเบ็ด
อืม
ให้สายให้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 สายตึงขึ้นอีกนิดนึง
ครับผม
ตัวนี้ช่วยพยุงเนี่ยครับแบบที่เห็นเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยพอวัดปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวช่วยกระตุกนิดนึง แต่ถ้าลูกใหญ่มากมันก็จะกระดะปากลากไม่ไป
อืม ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ยอดนะผม วันนี้ถือว่าสุดยอดเนาะ เราเจอปลาแบบปลาที่มันโอ้โหสุดยอดมากเคี่ยวจัดเลย แล้วก็ปลาเล็กกวนด้วย นะครับ แต่ก็พยายามพิชิตตัวเขาให้ได้นะครับ ก็ได้หวดกันหลายที่ครับผม แต่เพิ่งได้มาสองแต้มนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เจอพายุนะครับ พี่น้อง เก็บเบ็ดก็เก็บแล้วนะครับ เก็บเบ็ดไว้นะครับผมปิวมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหลมโคตรแรงนะครับผม นี่ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ เวลาก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับเริ่มมืดแล้วนะครับ ผมนะลมแรงครับ ตอนเย็นกลางวันก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็เลย ถ่ายทำได้เป็นบางช่วงนะครับ ตอนแรกว่าจะทำกับข้าวกินก็โอ้ ยากครับพี่น้องครับนะ ลมโหแรงมากเบ็ดเบิดนี่ก็จุยกระจายเลยนะครับ นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับมาตกชะโด หน้าดินนะครับผมนะตกชะโดหน้าดินก็มาถูกจังหวะพอดีเลยนะครับ <laughs> จังหวะปลาเล็กเข้าพี่น้องครับ โอ้โหนะครับ สุดๆนะครับผมนะวันนี้แต่ก็พยายามเอาตัวจนได้นะครับพี่น้องก็ได้ขึ้นมาสองตัวนะครับ ผมตกได้ตัวหนึ่งแล้วนะนะเขาที่ที่มาตกก็ได้ตกได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็นะเขาให้ปลาผมนะเขาไม่ได้เอากลับ นะครับเขาบอกว่าเขาปลาเขามีเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ปลาเล็กมันเข้านะครับนะเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีพาแก้เกมโหได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับ มาตกปลาวันนี้นะครับผมนะแต่ผมก็ยังคงอยู่นะ เพราะว่าผม นานๆจะได้ตกปลาครั้งหนึ่งนะครับนะก็เลย แม่งไหนๆก็มาแล้วมาไกลด้วยนะครับ ก็เลย อยู่เลยนะครับนะอยู่ผมอยู่อำเภอเมืองนะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวลุ้นลุ้นทั้งคืนดูนะครับ โอเคนะพี่น้องครับสำหรับณตอนนี้นะเวลาวันตีสองนะครับ ผมก็ว่าจะนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ไหวนะครับผมกลางคืนก็แทบจะทุกอ่างเลยนะกลางคืนมันจะเงียบนะครับพี่น้องแทบจะไม่มีตัวกินเลยนะครับ นิ่งมากนะครับโอเคเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนอนนะครับ ตอนนี้ครับผม โอเคครับผม สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ พี่น้องนะครับ ผมก็ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศ ที่ สดชื่นนะครับผมแต่ก็เซ็งนิดๆนะครับผมเพราะว่าปลาเล็กกวนเบ็ดเต็มเลยนะครับ <coughs> ดูครับเต็มเลยปลาเล็กนะครับ เยอะมากนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ผมเดินทางมาที่ อ่าอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พี่น้องนะ อ่างตรงนี้จะอยู่ หลังศูนย์ฝึก หลังอะไรหลังกรมประมงอ่ะเออหลังกรมประมงนะครับ ก็เป็นอ่างที่ผมอยากจะมาตั้งนานแล้วนะครับนะแต่ไม่มีโอกาสได้มาคลิปนี้ก็ถือว่า มีโอกาสก็เลยลองมาตกดูนะครับ พี่น้องก็ตกแบบเต็มที่แล้วนะก็คือเฝ้าเอาเลยนะครับนะคือตามล่าปลาชะโดนะครับก็เมื่อวานนี้ก็กินประมาณน่าจะเกือบสิบทีสิบครั้งได้นะแต่เอาตัวไม่ได้เนื่องจากว่าปลามันเคี่ยวแล้วนะครับ พี่น้องแล้วก็บวกกับ อ่าแล้วก็บวกกับ ปลาเล็กกวนนะครับ ผมก็เมื่อวานนี้ก็ตกกับน้าคนที่เขามาตกอยู่นี่ประจำก็ นะ <laughs> ครับก็แกก็บอกว่าปลาปลาปลาเล็กมันกวนอะไรประมาณนี้แล้วปลามันเริ่มเคี่ยวแล้วนะครับ พี่น้องผมก็มาถูกจังหวะจริงๆเลยนะครับจริงๆจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาตกกันโอ้โหได้เยอะนะครับนะวันหนึ่งเจ็ดแปดตัวสิบตัวนะครับ โอเคแต่ว่าผมก็มามาไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อผมนะก็เอาแบบเต็มที่ไปเลยได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันแต่ก็ได้มาสองตัวแหละ นะครับ ยังไงเดี๋ยวมาตาม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาตามลุ้นอีก วันหนึ่งครับพี่น้องนะว่าจะเป็นยังไงผมจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันผมจะได้หวดกันอีกหรือเปล่าครับ พี่น้องครับ โอ้ปลาบ้ากินไส้ปลาทูครับผม อุ้ย โอ้นี่ครับ ปลาบ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาบ้ากินไส้ปลาทูนะพี่น้องครับ โอ้โห จัดไปครับผม อู้มีปลาบ้าด้วยปลาบ้านะครับเนี่ย ไซส์ประมาณกิโลน่าจะได้ครับผม โอ้โหน่าเจ็ดแปดขีดน่าจะได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาบ้าครับผม โอ้กินไส้ปลาทูเฉยอะ งงเลยผม ครับพี่น้องผมก็กำลังจะทำกับข้าวนะครับผมนะ เนี่ย กำลังจะต้มมาม่ากินครับ <laughs> ครับ ดึงตัวออกไปเลยนะดึงโคตรแรงนะปลาบ้านะครับผมโอ้โหเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะพี่น้องนะของในน้ำอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับผมปลาบ้ากินไส้ปลาทูครับโอ้แน่นอนจริง โอ้ นะครับ ก็กำลังจะไม่ได้ถ่ายทำนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ทันครับผมดึงแรงมากเลยนะดึงแบบ คันพุ่งไปเลยนะครับขนาดเปิด หน้าลอกไว้นะครับพี่น้อง นะครับกำลังต้มมาม่ากินนะครับผมโอ้โห สุดยอด มีปลาบ้าด้วยวะอ่างนี้วะ น่าจะหลุด มาจากที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะอืมนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ พี่น้องครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมเก็บของเก็บตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับ พี่น้องเมื่อคืนก็สู้จนถึงประมาณตีสองนะพี่น้องนะครับโอ้โหนะครับ ผมก็ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาชะโดสองตัวนะครับปลาบ้าหนึ่งตัวนะพี่น้องนะก็ ปลาบ้าได้ปลาบ้าช่วงเช้าๆเลยนะครับนะประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดโมงประมาณนี้มั้งมันเข้ามากินนะครับ ก็ กินเป็นไส้ปลาทูนะครับพี่น้องผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับครั้งแรกเหมือนกันปลาบ้ากินไส้ปลาทูนะครับผมแล้วดึงโคตรแรงนะไปยืดออกไปนี่ครับสำหรับอ่างนี้นะครับ ผมก็โอ้โหเหลือเยอะนะชะโดใหญ่ๆนะแต่ผมยังไม่เจอตัวใหญ่นะผมได้แค่ไซส์ประมาณโลโลกว่าๆประมาณนี้นะครับแต่ไซส์ใหญ่ๆมีนะน้าคนที่เขาตกอยู่กับผมนะเมื่อวานนะนะครับเขาก็บอกผมอยู่ว่ามันมีตัวหนึ่งอ่ะ มันไซส์ใหญ่มากใหญ่จริงนะครับ ผมเห็นแล้วมันขึ้นนะโอ้โห พายมันอ่ะ เท่าเท่านี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะอ่าชะโดอ่ะเวลามามันจะเข้าเหยื่อใช่ไหมมันจะบุ๊บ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 อ่ะเม็ดเม็ดมันอ่ะแต่อันนี้มันไม่เท่าหัวเข่าอ่ะผมว่าอู้ยังใหญ่เลยนะเม็ดมันบุ้มบุ้มมาเลยนะ <laughs> อู้ใหญ่จริงนะตัวนี้นะ ไซส์น่าจะสิบบวกนะครับนะแต่ผมก็ยังเอาตัวไม่ได้นะครับนะก็ สู้ปลาเล็กไม่ไหวจริงๆครับผมยอมยอมแพ้ครับยอมแพ้ปลาเล็กครับผม ไม่รู้ว่าจะสรรหาวิธีไหนอกไก่ก็แล้วนะครับไส้ปลาทูก็แล้วเหงือกก็แล้วเอาไม่อยู่นะพี่น้องนะทั้งอ่อยลอยอ่อยจมก็โอ้โหไม่ ยอมยอมครับผมยอมก็ต้องยอมครับนะโอเคคลิปนี้จะลาไปก่อนนะผมก็ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้กับช่องบ่าวโทนพาหวดด้วยนะครับคลิปนี้จะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นผลงานนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับผม ก็ได้ดูสองตัวนะครับ นี่ นอกแข็งไว้นะครับ ต่อยบาตัวหนึ่งครับ นี่ไอ้บานะพี่น้อง ไซส์น่าจะโลได้นะตัวนี้นะ นี่ครับ ผลงาน จัดไปครับผม